สวัสดีคุณครูผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านนะครับ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 1 นะครับในการสอนคุณครูในการสร้าง Google Site นะครับ ซึ่งรายละเอียดสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นการพาคุณครูนะครับล็อกอินแล้วก็สร้าง Google Site ขึ้นมาก่อนเบื้องต้นนะครับ เพื่อที่จะไปสู่ EP 2 3 4 ในการทำงานต่อไปนะครับสำหรับวันนี้มีอะไรที่เป็นรายละเอียดนะครับ ก็คือจะเป็นการสร้างนะครับจาก User Email ที่ได้รับจัดสรรไปจากทางโรงเรียนนะครับ ไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าเริ่มต้นเราทำยังไงกัน เข้าสู่ระบบอีเมลของตนเองนะครับ ใครที่ยังไม่เคยเข้านะครับ ก็พิมพ์ google.com นะครับ แบบนี้แบบนี้ google.com นะครับคงไม่น่ามีใครที่ไม่เคยเข้านะฮะโอเค เข้ามาแล้วปั๊บนะครับ ทางด้านมุมบนขวามือนะครับ สังเกตว่าจะมีบอกว่าลงชื่อเข้าระบบแสดงว่าณตอนนี้เรายังไม่ได้ใช้งานระบบของตนเองนะครับ ก็คือยังใช้เป็นหน้าสาธารณะอยู่นะครับ ก็กดลงชื่อเข้าระบบครับหลังจากนั้นนะครับ ก็ดูเลือกบัญชีอีเมลของเรานะครับ ของตัวเราเองนะครับอันนี้ของผมนะครับ ก็ล็อกอินชาตรีนะโอเค เรียบร้อยเข้าปั๊บใส่รหัสผ่านปั๊บโอเค เรียบร้อยนะครับเข้ามาสู่ตัวอีเมลแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ในฐานะของผู้ใช้บัญชี Google และชื่อชาตรีเรียบร้อยแล้วนะครับ เบื้องต้นเลยอันดับแรกนะครับ ให้คุณครูให้เรามาที่จุด 9 จุดนะครับแอป Google นะครับ ตรงนี้บริเวณ 9 จุดมุมบนขวาข้างๆที่เราล็อกอินเมื่อกี้เนี่ยนะครับ หลังจากนั้นคลิกครับ คลิกไปแล้วเลื่อนลงมานะครับ ให้เราไปทำงานที่ Google Drive นะครับ Google Drive เป็นหลักนะครับเมื่อเข้า Google Drive เราจะเก็บงานไว้ใน Google Drive ซึ่ง Drive แต่ละท่านแต่ละคนเนี่ยก็จะมีไฟล์งานไม่เท่ากันนะครับ ก็ขึ้นอยู่ว่าใครใช้มากใช้น้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรามาทำการสร้างโฟลเดอร์ใหม่เพื่อที่จะเก็บงานขึ้นมาก่อนนะครับ มาที่ตรงนี้นะครับใหม่เห็นไหมครับ เขียนว่าบวกใหม่บวกใหม่ปุ๊บหลังจากนั้นนะครับเลือกสร้างโฟลเดอร์นะครับอันแรกเลยเลือกโฟลเดอร์ใหม่แล้วโฟลเดอร์ครับ ตัว Google เขาจะให้เราทำการตั้งชื่อโฟลเดอร์ใหม่ 1 ครั้งเราก็ตั้งไปสมมติตอนนี้ผมตั้งชื่อว่าเว็บเว็บ Learn learn เขียนไงเนาะ L E A R N learning I learning สมมติเว็บ learning นะครับ คือการลองทำแล้วแต่นี้เราจะตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ กดสร้างครับ กดสร้างปุ๊บ รอสักครู่ได้มาแล้วนะครับ ได้มาแล้วเว็บ learning เห็นไหมครับ หลังจากนั้น นะครับ เราก็ เข้ามาสู่ double click เข้ามาสู่เว็บที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ซึ่งไอตัวตรงโฟลเดอร์เนี่ยนะครับ เราอาจจะตั้งชื่ออื่นก็ได้ อาจจะตั้งเป็น web test หรืออาจจะตั้งเป็นเว็บเฉยๆ หรืออะไรเว็บโฟลเดอร์ชื่อไหนก็ได้ที่ ตัวคุณครูเอง สามารถจำได้แล้วก็เข้าใจได้ว่าอันนี้คือตัวงาน Google Site ของเรานะครับ โอเค หลังจากนั้นเมื่อเข้ามาแล้วในเว็บแล้วนะครับ ในโฟลเดอร์แล้ว คลิกขวาตรงบริเวณกลางจอนะครับ เลื่อนลงมาที่นะครับ คลิกขวาลงกลางจอแล้วเลื่อนลงมาที่เพิ่มเติมนะครับ แล้วเลือก Google Site ปุ๊บ เห็นไหมครับ เขาจะได้หน้า Google Site ขึ้นมา 1 รูป อันนี้เป็น pattern เลยนะครับ เป็น pattern ในการสร้าง Google Site นะครับ สร้าง Google Site จริงๆมีหลายทางในการเข้า แต่ที่ผมทำวิธีนี้เพื่อที่จะให้คุณครูเนี่ยสามารถที่จะ เก็บ site ของตัวเองไว้ใน Google Drive ด้วยนะครับ จะได้ไม่งงว่าเอ๊ะอยู่ที่ไหนบ้างงานของฉันอยู่ที่ไหนบ้างอ่ะทีนี้มาดูนะครับในส่วนหัวส่วนแรกเลยที่เราต้องมาเริ่มสร้างกันก่อนนะครับ ก็คือส่วนของ title bar ด้านบนนะครับ ด้านบนเนี้ยให้เรามาเปลี่ยนนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเขียนว่าเว็บไซต์ที่ไม่มีชื่อนะครับ เราก็ตั้งไปสมมุติเว็บ ครู เว็บครูชาตรี สมมุติ นะครับ เว็บครูชาตรีหรือ ถ้าเราต้องการนิดนึงเล่นนิดนึงใช้ตัวใหญ่นิดนึง อย่างนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเมื่อเราคลิกปุ๊บนะครับ คลิกที่บริเวณที่ว่างๆบริเวณอื่น สังเกตนะครับว่าบนหัวตรงเนี้ยนะครับ บนหัวข้างบนตรงแบนเนอร์เนี่ยก็จะเหมือนกับตัวแบนเนอร์ตัว title bar ด้านบนเลยนะครับ ลองเปลี่ยนดูครับ ลองเปลี่ยนสมมุติผมเปลี่ยนตัดคำว่าเว็บออกครูชาตรีตัดเห็นไหมครับ แต่ครั้งที่ 2 เขาจะไม่แก้ให้เราแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องมาแก้เองนะครับ เขาทำให้ครั้งแรกครั้งเดียวนะ ครั้งแรกครั้งเดียว นะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับตัว Google Site นะครับ ก็จะมีในส่วนของ ส่วนหัวที่เราเห็นกันอยู่สีเทาๆเนี้ย เขาเรียกว่าแบนเนอร์ นะครับซึ่งแบนเนอร์เนี่ย ถ้าเราดูตรงบริเวณประเภทส่วนหัวนะครับจะมีให้เราเลือกหน้าปก ถ้าเราเลือกหน้าปกเห็นไหมครับจะเต็มหน้าปกเลย แต่ถ้าหากเราเลือกแบนเนอร์ขนาดใหญ่มันก็จะใหญ่ครึ่งหน้าเห็นไหมครึ่งหน้าถ้าเลือกแบนเนอร์ปกติมันก็จะยุบขึ้นไปส่วนแต่ถ้าเป็นชื่อเรื่องอย่างเดียวก็จะเห็นแต่ข้างบน เล็กๆนิดเดียวนะครับทีนี้ ขออนุญาตเลือกเป็นแบนเนอร์นะครับแบนเนอร์เพื่อให้เห็นการสร้างส่วนหัว หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นตรงชื่อตรงเนี้ยนะครับชื่อของหน้าเว็บเนี่ยเราใส่รายวิชาไปก็ได้ สมมุติผมตั้งวิชา การ เขียนโปรแกรม เบื้องต้น เบื้องต้น เบื้องต้นนะครับ แล้วนะครับเมื่อได้แล้วนะครับเราสามารถที่จะ คลิกเมาส์คลุมแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยน ขนาดฟอนต์ให้มันเล็กใหญ่ตามที่เราต้องการได้นะครับปรับย่อขยายดูครับ ย่อขยายดูอันนี้ หน้าตาเกลี้ยงๆยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ โอเคได้แล้วทีนี้ตัวหนังสือถ้าเราไม่ชอบ นะครับเราสามารถที่จะคลิกเมาส์แล้วเลือกคลุมเห็นไหมครับ แล้วก็มาเปลี่ยนตัวอักษรได้แต่ถ้าบางคนบอกว่าตัวอักษรที่เครื่องผมมีเครื่องฉันมีเครื่องพี่มีมันน้อยไปนะครับเราก็มาที่เลื่อนมาบนสุดเลยครับ เลื่อนมาบนสุดจะเห็นคำว่าแบบอักษรเพิ่มเติมซึ่ง ตัว Google Site เนี่ยเขาจะลิงก์กับ ตระกูล Google ทั้งหมดเพราะฉะนั้นจะมีฟอนต์ที่เกี่ยวกับตระกูลของ Google ที่ให้ใช้ได้นะครับลองดูในที่นี้ปกติผมจะใช้ prompt นะครับ MPT prompt นะครับพิมพ์คำว่า prompt P R O M P T prompt นะครับสังเกตถ้าเราติดตั้งไว้บนเครื่องอยู่แล้ว มันจะมีติ๊กถูกอยู่หน้าคำว่า prompt เห็นไหมครับแต่ถ้าเราไม่ติ๊กนะครับหมายความว่าเครื่องเรายังไม่ได้ติดตั้งให้เรามาทำการติ๊กถูกหน้า prompt แล้วตอบโอเคครับปุ๊บ จะเป็นการดาวน์โหลดตัวฟอนต์ prompt ลงมาให้สำหรับ Google Site ได้รู้จักใช้งานเราก็มาคลุมนะครับแล้วก็เปลี่ยนทีนี้ลองดูครับมีฟอนต์ prompt หรือยัง prompt นี่ prompt นะครับเลือกเป็น prompt ปกติก่อนลองดูเห็นไหมครับ ขึ้นมาอย่างนี้ละ ขึ้นมาอย่างนี้ละ เพิ่มอีกบรรทัดหนึ่งก็ได้สมมุติอยากเพิ่มอีกบรรทัดหนึ่ง ห้องเดี๋ยวนะครับ ห้องเรียน ออนไลน์ โดย ครูชาตรี ใส่นามสกุลนิดนึง เดี๋ยวเด็กไม่รู้โอเค จัดกลางครับ จัดกลางปุ๊บ ไม่ออกตัดซ้ายขวากลางโอเค ตัวหนังสือเล็กไปขอใช้ prompt อีกตัวหนึ่ง prompt เราก็จัดนะครับ จัดปกติปานกลาง ฟอนต์เอาสักถ้า 30 ใหญ่ไหมโอ้ใหญ่เอาลดลงมานิดนึงเหลือ 24โอเค ห้องเรียนออนไลน์ครูชาตรีเห็นไหมครับ ทีนี้ตัว รูปแบบเนี้ยเขาก็จะมีนะครับ มีธีมให้เลือกด้วย เราก็สามารถเลือกได้ เราจะเลือกธีมแบบไหนนะครับ แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้แต่ถ้า ใครไม่ชอบธีมแบบนี้นะครับ เดี๋ยว นะครับ เราเลือกธีมแล้วเราสามารถที่จะ แก้ไขส่วนแบนเนอร์ต่างๆ เมนูต่างๆ ได้ใน EP ถัดไปนะครับสำหรับการสร้าง Google Site เบื้องต้นนะครับ ให้มีไซต์ก่อน แล้วเดี๋ยวคลิปหน้า EP หน้าผมจะพาคุณครูไปใช้งานเทมเพลตที่ง่ายแล้วก็ประหยัดเวลาในการทำงานของทุกๆคนครับสำหรับ EP นี้นะครับ เพิ่มเติมนิดนึงสำหรับใครที่อยากจะมีรูปนะครับ ตรงแบนเนอร์ ตรงไหนก็แล้วแต่นะครับ เราสามารถสังเกตถ้าเรา double click จะมีเรื่องของ option เรื่องของการแทรกเข้ามาให้ Insert นะครับ ข้อมูลรูปภาพข้อความ การอัปโหลดรูปภาพ หรือการฝังโค้ด หรือการดึงข้อมูลจาก Google Drive มานะครับ ก็ใช้งานได้ ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวจะ อธิบายคุณครูใน EP ถัดไปนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับก็เอาแค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวมาดูคลิปหน้าต่อไปนะครับ